ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬนะครับ เช้าๆเนี่ยหมั่นสำรวจดูตามบริเวณใต้ง่ามกิ่งของต้นทุเรียนนะครับ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนอย่างนี้ ถ้าหากว่าเรามาสังเกตเห็นว่ามันจะมีลักษณะน้ำดำๆอยู่ตามบริเวณ ใต้ซอกของกิ่งอย่างนี้นะครับ นี่คือสัญญาสัญญาณของเชื้อราไฟทอปธอร่านะครับ ที่มักจะเกิดในช่วงฤดูฝนหนึ่งละสองเกิดในลักษณะของต้นที่มี กิ่งหนาหรือว่าแขนงเขาบังแดดในช่วงฝนตกชุกๆนะครับ นานวันไปก็จะมีโอกาสเป็นอย่างนี้ ถ้าหากว่าเราเห็นนะครับก็แนะนำว่า ให้เราใช้มีดนะครับ ขูดขูด ขูดบางๆนะครับ ขูดออกแล้วแล้วเราเอ่อเพื่อที่จะเป็นการเปิดแผล ถ้าหากว่าเห็นตั้งแต่เนิ่นๆอย่างนี้นี่ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ใช้ตัวนี้ครับ น้ำส้มควันไม้ผสมกับปูนแดงนะครับ แล้วก็มาทำการทา การทานะครับ ทาบ่อยๆเนี่ยทาแบบนี้นะครับ ให้เราทำการทาให้รอบบริเวณที่เป็นนะครับ ทาให้เป็นวงกว้างๆเลยนะครับ การทาเนี่ยสามารถทาได้ทุกสองวันทุกสามวันทาบ่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่ใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ เราก็ใช้พวกปัจจัยทางวิทยาศาสตร์นะครับ ในการที่เราจะมาทาป้องกันไว้ตลอด ถ้าเห็นแต่เนิ่นๆนี่เราสามารถทาได้ ป้องกันไว้นะครับ ส่วนทางดินนะครับ เราก็ดำเนินการพ่นปัจจัยเช่นกันขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เป็นการแต่งแขนงออกเพื่อให้บริเวณแถวๆนี้ เนี่ยนะครับ เพื่อให้บริเวณแถวๆนี้เขามีโอกาสได้รับแสงแดด นะครับ มันจะช่วยได้เยอะนะครับ การแต่งกิ่งแขนงต่างๆเนี่ยออกเพื่อให้ตรงบริเวณนี้มันได้รับแสงแดด นี่ครับเราตัดออก นี่เห็นไหมครับ เริ่มที่จะโล่งขึ้น เริ่มที่จะได้รับแสงแดดนะครับ แสงแดดนี่จะเป็นตัวหนึ่งในการช่วย ช่วยไม่ให้ เชื้อราไฟทอปธอร่าเขาลุกลามนะครับ เนี่ย กิ่งด้านล่างนี้รู้สึกว่ามันจะแน่นนะครับ อายุทุเรียนต้นนี้ก็ จะเข้าสี่ปีแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นช่วงที่เราไม่ได้มาดูแลในช่วงฝนตกชุกๆ มันจึงทำให้บริเวณนี้หนา แล้วก็เรายังไม่ได้แต่งกิ่งแขนงนั่นเอง ช่วงโอกาสที่เหมาะในการที่เราจะแต่งกิ่งแขนงนะครับ ก็เป็นช่วงที่มีแสงแดดนะครับ เหมือนวันนี้นะครับ มีแสงแดดเราตัดกิ่งแขนงออก การตัดกิ่งแขนงในช่วงที่มีแสงแดดข้อดีก็คือ อ่ามันจะทำให้ อ่า แสงแดดเข้ามาได้ทุกทิศทุกทางนะครับ นี่ครับเราตัดกิ่งแขนงออก การตัดกิ่งแขนงแต่งกิ่งแขนงเราก็ทำได้ทุกสามเดือนทุกสี่เดือนนะครับ อ่าก็จะเห็นว่าเริ่มโล่งขึ้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำ หาดำเนินการ แต่งแขนงให้จนเสร็จนะครับ อ่าแล้วก็ทาบ่อยๆโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่สวัสดีครับ